ค่ะต่อนะคะ เมื่อกี้มือไปโดน มือไปโดนโทรศัพท์กลายเป็นปิดไปเลย เราก็มาต่อนิดนึงตัวดอชเนี่ยนะคะ ตัวปลาตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เขาก็ ไปทอดใส่กับเนยนะคะทอดใส่กับเนยแล้วก็ แป้งนิดนึงทีนี้รสชาติของเนยมันก็หอมนะ แล้วก็ปลานี่ก็เนื้อนุ่มมาก แล้วก็ ซอส spinach เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นซอส วิปครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้ว โอ้โห ไม่อยากบอกเลย ตอนนี้เต็มตื้อเลยค่ะ สลัดตามมาอีกจานหนึ่ง <laughs> จะกินหมดไม่หมดไม่รู้ <laughs> ค่ะ ก็จะทานให้ดูนะคะว่าจะชิมรสชาติดูว่ามันเป็นยังไง
Czasami tak naprawdę porządnego blanta
เนื้อปลา สดมากอะสดมากแล้วก็ อร่อยได้รสชาติของเนื้อปลา เนื้อมันจะออกเหมือนปลาช่อนบ้านเรานะความรู้สึกของตัวเองนะ อืมแล้วก็ เอ่อไอตัว เอ่อแอปเปิลเนี่ยนะคะแอปเปิลที่เขาอบไปด้วยกันเนี่ยนะดูซิว่ามันจะได้รสชาติยังไง นะ
Ona jedzie do Warszawy, jak ona jedzie,
อันนี้ใช้มือเดียวรับประทานนะคะเพราะว่า อีกมือหนึ่งถือกล้อง
Wszystko, tak, statystów, oni wszystko załatwiają, ci ludzie sami to zrobili na Facebooku, na te akcje ludzie się sami zgłaszają, to oni mają, to wszystko mają, trzeba tam zrobić zamknąć te dwie ulice.
<laughs> อืม
No i
แอปเปิลสำหรับเคียงข้างเนี่ยอบแล้วมันจะได้รสชาติ เปรี้ยวหวาน
Mamy dwa miliony
เปรี้ยวนิดหวานหน่อยอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็เนื้อนุ่มนะ ไปลองทำดูนะคะบ้านเราถ้าไม่มีเตาอบก็ย่างเลยค่ะย่างไฟอ่อนๆนะย่างให้สุกไปเลย
Składają.
แล้วก็ไอตัวขนมปังเนี่ย อ๋อ แป๊บนึง ขนมปังนี่เขาก็อบเอ๊ะทำไมมันไม่ออกจากกันมันก็ประมาณขนมปังอบนะคะ พังแล้วอืม เนี่ยค่ะ ก็กินไปกับซอสนิดหนึ่งเนาะ กินกับซอสสปินัทไปนิดหนึ่ง
Pytanie, czy to zarobi, czy to pytanie, czy to nie jest jakaś y, dziewczynka, której tatuś się zainteresował. Kurde, no że napiszę do niego
หอมกรอบนุ่มได้ทุกรสค่ะ เอาละค่ะคุณยายหญิงเนี่ยก็เอายายาหญิงเนี่ยก็เอาปลาดอชเนี่ยนะคะมาใส่สลัดตัวนี้กินกับสลัดไปเลย แล้วก็ เอ่อส่วนน้ำน้ำจิ้มเมื่อกี้เนี่ยน้ำจิ้มปลาเอ่อกุ้งทอดนะคะ คือรสปากของเราเนี่ยมัน มัน test แล้วมันรู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็มีแตงกวาดอง มีเอ่อหอมนะคะ มีหอมแล้วก็รสชาติของเขาก็จะมีมะนาว มีเกลือ มีพริกไทย ไปลองทำดูค่ะ เอาไข่แดงค่ะ ไข่แดงเดียวที่เป็นซอสนั่นคือไข่แดง แล้วยังไงเดี๋ยวจะลองทำอีกที ถ้าได้รสชาติอย่างที่เรากินเข้าไปแล้ว จะมาบอกเพื่อนๆนะว่าใส่อะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ วันนี้ที่เมืองลาเบสประเทศ ประเทศเอ่อโปแลนด์นะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ ขอส่งความรักและดอกกุหลาบให้กับทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แป๊บนึงวางโต๊ะก่อน วางโต๊ะก่อน สวัสดีค่ะ
Politechniki mi pomógł to policzyć, wszystko pomierzone, to by pykło.